บอกได้เลยว่า ดีงาม พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด มาครบ ชอบมาก อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากการแกะกล่องเลยครับ วันนี้เฮียก็จะมาประกอบดีกว่านะฮะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนกับตัวนี้ครับ Mobile Suit Gundam Last Shooting ZEONG Effect Set ก็คือตัวนี้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะฮะ เป็น Real Grade นะฮะ อยู่ข้างหน้ากล่องของเฮียแล้วเมื่อวานก็เอามาให้ดูว่า เอ้ย มัน คุ้มแค่ไหนกับสองกล่องที่มันมีออกมากับ สามพัน นิดๆ กับสอง กับ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะ ราคาก็ค่อนข้างต่างกันเลย แต่ไหนๆก็ไหนๆเฮียก็แกะตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยว่า เฮ้ย ตัวที่มีเอฟเฟกต์เนี่ย เผื่อเฮียจะไป ทำทรงทำสีทำอะไรก็แล้วแต่หรือจะติดไฟอะไรเงี้ยก็มาดูกันนะฮะ อยู่ข้างหน้ากล่องแล้วครับผมนี่หล่อมากๆนะครับ กับตัวนี้นะครับผมกล่องใหญ่เหมือนกันนะฮะด้านหน้าด้านข้างกล่องเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับผมเฮียจะไปไวๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่จัดท่าสวยๆมีเอฟเฟกต์มาให้ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับกล่องนี้นะฮะรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะดี แกะดีกว่า แกะดีกว่า แกะอีกรอบนึงนี่ข้างในนะเฮียจะนับแผงไงหนึ่งสอง สามสิบหก สามสิบเจ็ดแผงนะครับผม ซึ่ง ชุดเซตเนี่ย เนี่ยที่มันเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะให้แผ่นพิเศษมานะครับผมมันก็จะเป็นหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับผมมีอะไรพิเศษนี่ มันมีฉากนะครับที่เอาไว้เล่นกับ rx78 ได้นะครับเป็นฉากเลยนะครับแล้วก็เป็นแท่น Action Base นะให้นะครับตัวของมันนะครับผมนี่เป็นสีเทา สีน้ำเงินเข้มสีแดงนะครับผมนะฮะสีม่วงก็มีนะครับรายละเอียดเนี่ยเฮียคิดว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะอันนี้ก็มี Action Base มาให้ตัวเล็กกล่องเล็กก็มี Action Base มาให้เหมือนกันนะครับผมแต่คือว่าความพิเศษของมันก็อย่างบอกมีฉากแล้วก็มี เอฟเฟกต์นะฮะที่เป็น ไฟเป็นปล่อย ระเบิดอะไรเงี้ยนี่นะฮะนี่สวยงาม สวยงามสวยงาม เฮียบอกได้เลยว่ารีวิวแบบ เร็วๆเลยนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ยนะฮะความละเอียดของมันเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่เฮียจะให้ดูความพิเศษของมันตัวนี้เป็น อาร์ จี ที่ นี่ นิ้วของมันเนี่ยเห็นไหม ขยับได้มันเป็น อาร์ จี ที่นิ้วขยับได้เป็นตัวของมันคือเอาง่ายๆคือตัวมันค่อนข้างใหญ่แหละนะฮะเอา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 ทุกคนไม่อยากพูดอะไรไม่อยากมานั่งดูอะไรเยอะแยะมากมาย ไปดูประกอบดีกว่าประกอบแล้วมันจะเป็นยังไงคุ้มค่าไหมนะฮะในกับราคาที่ สามพันห้าสิบ บาท สามพันหนึ่งร้อย หรือ สองพันเก้าร้อย แล้วแต่ร้านกันดั้มของคุณว่าจะขายอยู่เท่าไหร่แต่เฮียก็ เอามาให้ทุกคนได้ดูในกล่องที่มันเป็น Effect Set มาให้นะจ๊ะ โอเคไปประกอบกันเลยดีกว่าครับผม มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่สวยงามประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกับตัวนี้นะครับ MSN ศูนย์สอง นะครับผม ZEONG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สเกล Real Grade ว้าวสวยงามเลยนะครับนี่ถ้าดูจาก เนี่ย เปรียบเทียบกับมือเนี่ยเป็นไงใหญ่ไหมใหญ่ไหมดูหัวนะหัวนี่เปรียบเทียบกับเท่ากับพวก Master Grade เลยนะครับตัวนี้มันเป็นยานนะครับมันก็เลยใหญ่นะครับผมแล้วก็ หัวเนี่ยนี่รายละเอียดของมันเนี่ยหัวขยับได้แบบนี้แล้วก็หมุนได้แบบนี้นะครับไหล่นี่ขยับแบบนี้ได้นะฮะหมุนหมุนได้รอบเลยนะครับแขนตรงนี้ก็หมุนได้รอบเลยงองอแขนนี่อย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะใหญ่มากนะครับมือนะฮะจุดที่พิเศษของมันก็คือไฮไลท์ของมันก็คือมือตัวเนี้ย มันงอได้นะครับแล้วก็ใหญ่เท่าหัวเลยปะโทนะฮะและหน้าอกนี่เท่มากนะฮะตรงนี้ก็ขยับได้ให้ตัวได้แบบนี้นะจ๊ะ เอวนี่ตรงนี้ให้ตัวได้แบบนี้ นะจ๊ะเอวก็ได้ด้วยนะครับเท่มากนะครับ backpack ด้านหลังก็ขยับได้แบบนี้ นี่กระโปรงเนี่ยชุดเนี่ยตรงเนี้ยขยับได้หมดเลย นะฮะตรงเนี้ยขยับได้หมดเลยนะฮะด้านหน้าด้านหลังนะฮะเท่มากแล้วก็ detail นี่ ข้างในเนี่ยเนี่ยเห็นไหมชุดเกราะของมันเนี่ยคือทำให้คนมีความรู้สึกว่าอยากทำสีมากขึ้นนะตัวของมันก็จะไม่มีขานะมี landing อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ท่อไอพ่นเนี่ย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 เท่มาก เห็นแล้วอยากจะจับมาทำสีเลยจริงเชียวแต่คือว่าตัวนี้ของเฮียจัดเป็นชุดเซตที่เป็นชุดเอ่อ
Okay.
Effect Set นะครับผมมันก็เลยราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะฮะแต่ถามว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขนาดเท่านี้แล้วก็ในราคา สามพันห้าสิบ บาทหรือ สามพันหนึ่งร้อย หรือ สองพัน ปลายๆเลยเนี่ย เฮียก็แอบคิดว่าราคามันค่อนข้างเจ็บปวดพอสมควรแต่ถามว่ารายละเอียดที่มันให้มาเนี่ยก็ถือว่ายอมรับได้นะครับผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปจัดชุด เนี่ยใส่เอฟเฟกต์ของมันกับฐานของมันกับ base ตรงมันที่มันให้มาเล่นกับ rx78 เนี่ยดูว่ามันจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูว่าห้าดาวเฮียจะให้กี่ดาวและที่สำคัญนะเรามาดูว่ามันจะคุ้มแค่ไหนแล้วก็ไปดูภาพ insert สวยๆไปดูกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮีย ประกอบเสร็จไปหลายวันแล้วแล้วปรากฏว่าลองเอามาเล่นดูเฮ้ยตัวนี้มันเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยนะกับตัวนี้นะครับผม MSN-02 ZEONG RG นะครับเรียวเกตหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหุ่นซึ่งมันเป็นเปรียบเสมือนยานเป็นอะไรเนี่ยมันใหญ่กว่าสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นหุ่นธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็จะตัวประมาณแบบประมาณแค่เนี้ยแต่อันเนี้ยมันมีความใหญ่ของตัวมันเองนะฮะ
Okay.
แล้วก็ราคามันก็ใหญ่ตามตัวของมันฮะจากที่เฮียบอกไปนะถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาที่ไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยซึ่ง มันมีเอฟเฟกต์มาให้เนี่ยก็คือว่าเป็นเนี่ยไอพ่นแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงมือเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์เนี่ยมาให้อีกถุงหนึ่งแบบนี้แล้วก็มีที่ยืดมือได้แล้วก็มีไอตัวที่เป็นฐานฉากนะฮะที่ใช้เล่นกับ rx78 ด้วยนะครับผมซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยมันก็มีอย่างที่เฮียบอกแล้วว่า เท่เหมือนกันเรามาพูดถึงรายละเอียดนะ ถ้าบอกได้เลยว่า เรื่องของจุดขยับแข็งแรงเดี๋ยวมาขยับให้ดูสองเนี่ย ไอเรื่องของสีสันที่มันแยกออกมาเนี่ยสวยงามเลยนะฮะแยกสีออกมามีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มมีเทามีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนมีแดงมี ไอพ่นที่มันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เยอะมากนะฮะแล้วก็ตรงเอฟเฟกต์ตรงมือเนี่ยมีมาให้อีกแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย ค่อนข้างเยอะและค่อนข้างคุ้มนะฮะมันมี detail ที่ตัวของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะโครงด้านในนะฮะก็มี detail เหมาะกับการที่จะเอาไปทำสีมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทั่วไปเพราะว่าตัวจากสเกลของในการ์ตูนของอนิเมะเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ร่องเรื่องเนี่ยไอ้รูมีการแทรกสีพวกอะไรเงี้ยดีมากนะบอกได้เลยว่าเออ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ ในสเกลของ อาร์ จี แต่ตัวที่มันค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานะก็แลกกับราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาละกันแต่ถามว่าโดยรวมดีไหมเฮียบอกได้ว่าดีเลยนะฮะแล้วก็มาเปรียบเทียบในเรื่องของสองตัวนะถ้าเกิดเฮียบอกนะ
Okay.
เนี่ย ไอตัวเนี้ย กล่องเนี้ยอยู่ที่ สามพันห้าสิบ บาท สามพันหนึ่งร้อย หรือ สองพัน ปลายๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ร้านนะครับผมมันก็ถ้าเป็นกล่องแดงเนี่ยก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่ หมดไปแล้วนะฮะและมีอีกกล่องหนึ่งที่เป็นกล่องที่ไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยก็ราคาอย่างที่บอกไป หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้ก็ สามพันห้าสิบ บาท มีคนถามมาเยอะนะครับว่า จัดตัวไหนดีกว่ากันจัดตัวไหนคุ้มกว่ากันเพราะว่าชุดเอฟเฟกต์ที่มันให้มาเนี่ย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 ไอ้สีเหลืองๆที่ให้มาเนี่ย มันราคามันแพงขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทหรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยเนี่ยมันคุ้มไหม ถ้าในมุมมองของเฮียถ้าในมุมมองของเฮียจริงๆนะถ้าเกิดไหนๆจะซื้อมาเล่นแล้วแล้วจะไปอยู่ในตู้แล้ว บ่งบอกถึงความเป็น ZEONG เนี่ยมันก็ต้องมีชุดนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกเฮ้ยผมไม่ได้ซีเรียสไม่มายราคาหายไปแล้วถือถือว่าขอให้ได้มี จะจัดตัวนั้นในงบที่ถูกหน่อยก็จัดได้แต่เฮียยังบอกว่าในราคา สามพัน ตัวเท่านี้ เฮียยังแอบมีความรู้สึกว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมากับเอฟเฟกต์ที่มันเพิ่มขึ้นมา แต่ไหนๆก็ได้ไหนก็ถือว่าซื้อมาแล้ว ไม่ต้องกลับไปเสียดายเพราะสิ่งที่มันให้มาถือว่าโอเคถือว่าโอเคถ้าใครเอาไป modify นะใส่ไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะเฮียบอกได้เลยว่าตัวเนี้ย โคตรให้อารมณ์และตัวนี้นะเฮียคิดว่าจะเอาไปทำสีเปลี่ยนเป็นสีให้มันแบบสวยกว่านี้หรือว่า custom สีเฮียบอกได้เลยว่า จ๊าบดีมากจุดขยับเฮียก็ขยับไปให้ดูบอกได้เลยว่าเฮ้ยมือมันก็ขยับได้เฮีย ถือว่า พอรับได้กับราคาที่มาแต่ซื้อมาแล้ว คุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มมากชอบมากเด็ดมาก ถ้าใครชอบก็ไปลองหากันดูนะฮะถ้าเกิดใครไม่มายเรื่องเอฟเฟกต์ตัวนั้น หนึ่งพันแปดร้อย ก็ถือว่าใช้ได้เลยกับรายละเอียดที่มันให้มาเฮียบอกว่า อาร์ จี ในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ในยุคใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่า ดีงาม พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด มาครบ ชอบมากอ่ะถ้าเกิดห้าดาวนะตัวนี้เฮียจะให้กี่ดาว เฮียต้องบอกก่อนว่าห้าดาวห้าดาวเพราะหนึ่งจุดขยับห้าดาวเพราะนิ้วขยับได้ห้าดาวเพราะว่าตัวมันใหญ่ห้าดาวเพราะมีเอฟเฟกต์ห้าดาวเพราะว่ารายละเอียดมันดีห้าดาวเพราะร่องมันครบห้าดาวเพราะสติกเกอร์มันก็มีมาให้มีทั้งสติกเกอร์ธรรมดาและก็สติกเกอร์ที่เป็นเหมือนฟอยล์นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบรายละเอียดมาดีมาเต็มครบจบห้าดาวไปเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็เอามาให้ดูกับตัวนี้ครับ MSN ศูนย์ สอง ZEONG RG Real Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถ้าใครชอบก็ไปหากันดูนะครับกันดั้มใกล้บ้านคุณนะครับแล้วแต่ว่ายังมีชุดนี้ ตัวที่เป็นเซต เอฟเฟกต์หรือว่าเป็นตัวธรรมดาถ้าใครรอไม่ไหวก็จัดตัวธรรมดาไปกันได้นะจ๊ะหรือถ้าใครรอได้ก็จัดให้มันครบๆแบบนี้ไปอยู่ในตู้เลยคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะถ้าใช่กดแชร์ถ้าชอบกดไลค์นะจ๊ะคลิปนี้ไม่มีเลยครับผมเจอกันคลิปหน้า bye bye กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับผม bye bye สวัสดีครับ สวยสวยสวยถือว่าใช้ได้น้ำหนักก็ดีนะฮะไปแล้วจ้า